เวลา 17:29 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาบรรณรสภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามในการพระราชทานน้ำหลวงสรงศพหม่อมเจ้าภีศเดชรัชนี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานโกศมณฑปฉัตรเครื่องสูงทองแผ่ลวดตั้งประดับแตรงอนแตรฝรั่งปี่กลองชนะประโคมเวลาพระราชทานน้ำหลวงสรงศพและทรงรับศพอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอดและมีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมเวลากลางคืนกำหนด7วันหม่อมเจ้าภีศเดชราชนีประสูติเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2465 ทรงเป็นพระโอรสในพระราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ารัชนีแจ่มจรัสกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์และหม่อมเจ้าพรพิมลพันธ์วรวรรณรัชนีจึงทรงเป็นพระราชปนัดดาทั้งในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชรัชกาลที่ 4 และพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระเชษฐภคินีร่วมคันโพธรคือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิตเมื่อทรงพระเยาว์ทรงศึกษาที่โรงเรียนเทพศิรินทร์และวชิราวุธวิทยาลัยก่อนเสด็จไปทรงศึกษาต่อที่วิทยาลัยดาวิดกรุงลอนดอนและมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ประเทศอังกฤษในช่วงที่ไทยเข้าร่วมกับญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ทำให้สถานะพลเรือนและเจ้านายไทยในต่างแดนโดยเฉพาะชาวไทยที่อาศัยอยู่ทั้งในสหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักรซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับญี่ปุ่นประสบปัญหาในการดำรงชีวิต ชาวไทยจำนวนหนึ่งจึงรวมตัวกันเข้าร่วมกับกองทัพอังกฤษเพื่อร่วมแสดงจุดยืนในการเป็นปฏิปักษ์ต่อกองทัพฝ่ายอักษะจึงเป็นจุดเริ่มต้นของขบวนการไทยเสรีหรือที่ต่อมาเรียกว่าขบวนการเสรีไทย ทรงเข้าร่วมขบวนการเพื่อส่งเข้ากับกองทัพอังกฤษทรงผ่านการฝึกจนช่ำชองและได้มีโอกาสคืนถิ่นสู่ดินแดนไทยครั้งแรกในฐานะนายมั่นเพื่อปฏิบัติภารกิจร่วมกับพรรคพวกคอยสอดแนมและส่งข้อมูลการดำเนินการทางทหารของกำลังญี่ปุ่นให้กองทัพฝ่ายสัมพันธมิตร กระทั่งสงครามโลกสิ้นสุดเนื่องจากญี่ปุ่นแพ้สงครามต่อสหรัฐอเมริกาขบวนการเสรีไทยมีอำนาจต่อรองว่าไทยไม่เคยเป็นศัตรูเฉกเช่นญี่ปุ่นจึงส่งผลให้ไทยรอดพ้นจากการเป็นประเทศแพ้สงคราม ทรงศึกษาต่อด้านประวัติศาสตร์และเศรษฐศาสตร์ที่วิทยาลัยทรินิตีมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ประเทศอังกฤษทรงเข้าทำงานที่บริษัทเชลแห่งประเทศไทยจำกัดโดยทรงมีความสนิทสนมกับพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่ 8 และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ตั้งแต่เมื่อครั้งประทับอยู่ต่างประเทศ จึงทรงแบ่งเบาพระราชภาระในรัชกาลที่ 9 นับตั้งแต่ทรงเถลิงถวัลยราชสมบัติ โดยทรงมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนพระราชกรณียกิจ และพระบรมราโชบายในการดำเนินโครงการในพระราชดำริเพื่อพัฒนาประเทศในยุคนั้น โดยทรงเป็นอดีตประธานมูลนิธิโครงการหลวง ถวายงานและตามเสด็จในถิ่นทุรกันดารตลอดหลายสิบปี ด้านชีวิตครอบครัวเสกสมรสกับท่านผู้หญิง ดัชรีรัชนารัชนี หม่อมราชวงศ์ดัชรีรัตน์วรวรรณมีธิดา2คนและโอรส1คน หม่อมเจ้าภีศเดชราชนี สิ้นชีพที่ตักใส เนื่องจากอาการปอดอักเสบติดเชื้อ ณ โรงพยาบาลศิริราช เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2565 สิริชันษา 100 ปีเศษในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานของพระบรมวงศานุวงศ์ไปวางที่หน้าโกศศพด้วย